โบราณว่าไว้ คาถาหลวงปู่ทวด พุทธคุณคุ้มครองชาติ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์โบราณว่าไว้ วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน นั่นคือคาถาหลวงปู่ทวด พระเกจิอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนใต้ ที่โบราณเชื่อว่าท่านมีพุทธคุณคุ้มครองภัย แคล้วคลาดปลอดภัย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่า ในสถานการณ์ที่ชาติบ้านเมืองต้องเผชิญกับความขัดแย้ง ระหว่างไทยกับกัมพูชา พุทธคุณแห่งคาถาหลวงปู่ทวด จะเป็นที่พึ่งทางใจ และเกราะกำบังให้กับประเทศชาติด้วยวิธีไหนกันบ้าง
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ท่านคือพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในตำนานของประเทศไทย ซึ่งเชื่อกันว่ามีชีวิตอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 เรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านถูกเล่าขานสืบต่อกันมานับร้อยปี โดยเฉพาะเรื่องราวที่ท่านสามารถทำให้น้ำทะเลจืดได้ และพุทธคุณด้านแคล้วคลาด ปลอดภัย คงกระพันชาตรีนี่เอง ที่ทำให้หลวงปู่ทวดเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างกว้างขวาง ในยามที่บ้านเมืองสงบสุข ท่านคือที่พึ่งทางใจ แต่ในยามคับขันที่ประเทศชาติเผชิญภัย โบราณเขาก็ยังยึดมั่นในพุทธคุณของหลวงปู่ทวด ว่าจะสามารถเป็นเกราะคุ้มครองให้กับแผ่นดินและผู้คนได้
คาถาที่คนไทยรู้จักกันดี และเชื่อว่าเป็นบทบูชาหลวงปู่ทวดคือ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา คาถานี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่บทสวดธรรมดา แต่โบราณเชื่อว่าเป็นการน้อมนำพระพุทธคุณ แห่งพระโพธิสัตว์ และพระอรหันต์มาสู่ตัวผู้สวดและสถานที่นั้นๆ คำว่า นะโมโพธิสัตโต คือการนอบน้อมต่อพระโพธิสัตว์ อาคันติมายะ หมายถึงผู้ที่มาแล้ว ผู้ที่อุบัติขึ้น และอิติภควา คือพระผู้มีพระภาคเจ้า หรือผู้ที่ได้รับความสำเร็จ การสวดคาถานี้ด้วยจิตที่สงบและศรัทธา เชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างพลังใจ สร้างเมตตา และเป็นพุทธานุภาพคุ้มครองภัยค่ะ ในยามที่ประเทศชาติเผชิญสงคราม พลังแห่งคาถานี้จึงไม่ได้จำกัดแค่ตัวบุคคล แต่หมายถึง การอธิษฐานจิตเพื่อคุ้มครองผืนแผ่นดินโดยรวม
ในยามที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ความขัดแย้งชายแดน อย่างที่เคยเกิดขึ้นกับกัมพูชา ขวัญกำลังใจของเหล่าทหารหาญที่ต้องออกรบ ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวด โบราณเชื่อว่า การมอบวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด หรือการให้ทหารได้สวดคาถาหลวงปู่ทวดก่อนออกศึก จะช่วยเสริมขวัญและกำลังใจให้กับพวกเขาได้อย่างมหาศาล ความเชื่อมั่นในพุทธคุณของหลวงปู่ทวด จะช่วยให้ทหารมีความกล้าหาญ ลดความหวาดกลัว และรู้สึกเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำให้พวกเขามีสมาธิในการปฏิบัติหน้าที่ และสามารถรับมือกับสถานการณ์คับขันได้ดีขึ้น พลังแห่งศรัทธาจึงเป็นเกราะป้องกันทางใจที่สำคัญ
พุทธคุณที่โดดเด่นที่สุดของหลวงปู่ทวดคือด้านแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา โดยเฉพาะในยามสงคราม โบราณเชื่อว่าผู้ที่บูชาหลวงปู่ทวด และสวดคาถาของท่านอย่างสม่ำเสมอ จะรอดพ้นจากภยันตรายต่างๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ว่าจะเกิดเหตุร้ายแรงแค่ไหน ก็มักจะแคล้วคลาดปลอดภัย เหมือนมีเทวดามาคุ้มครอง ในสนามรบที่กระสุนปืนและระเบิดดังสนั่น พุทธคุณด้านแคล้วคลาดนี้เอง ที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของเหล่านักรบ ทำให้พวกเขารอดชีวิตกลับมาหาครอบครัวได้ และนี่คือสิ่งที่โบราณยึดถือมาโดยตลอด
นอกจากแคล้วคลาดแล้ว พุทธคุณอีกประการที่โบราณเชื่อกันอย่างมั่นคงในหลวงปู่ทวดคือ คงกระพันชาตรี หมายถึงการอยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า หรือได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุด แม้ในยุคปัจจุบันที่เรามีอาวุธที่ทันสมัยขึ้น แต่ความเชื่อในพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีของหลวงปู่ทวด ก็ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้ที่ต้องเผชิญอันตราย การมีวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดติดตัว หรือการสวดคาถาด้วยจิตที่แน่วแน่ ทำให้ทหารและผู้ที่ต้องอยู่ในพื้นที่เสี่ยง มีความมั่นใจมากขึ้นในการปฏิบัติหน้าที่ เปรียบเสมือนมีเกราะกำบังที่ไม่สามารถมองเห็นได้ คุ้มครองพวกเขาให้รอดพ้นจากคมหอกคมดาบหรือกระสุน
คาถาหลวงปู่ทวดไม่ได้มีพลังแค่กับตัวบุคคลเท่านั้นค่ะ แต่โบราณยังเชื่อว่า หากคนไทยจำนวนมาก ร่วมกันอธิษฐานจิต และสวดคาถาหลวงปู่ทวด ด้วยใจที่บริสุทธิ์ และปรารถนาสันติสุขให้กับประเทศชาติ พลังแห่งพุทธคุณก็จะยิ่งทวีคูณขึ้น ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองเผชิญกับความขัดแย้ง การรวมพลังจิตของผู้คนทั่วประเทศ เพื่อขอพรจากหลวงปู่ทวด ให้คุ้มครองประเทศชาติให้พ้นจากภยันตราย ลดความรุนแรง และนำพาสันติสุขกลับคืนมา ถือเป็นการสร้างพลังงานบวก และพลังแห่งเมตตาอันยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้ อีกหนึ่งสิ่งที่โบราณว่าไว้ และเกี่ยวข้องกับพุทธคุณหลวงปู่ทวด คือเรื่องของความสามัคคี ความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ทวดนั้น แผ่ขยายไปทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนจังหวัดใด ทุกคนต่างก็ให้ความเคารพ และนับถือหลวงปู่ทวดเหมือนกันหมด เมื่อคนไทยมีความเชื่อร่วมกัน มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเดียวกัน ก็จะเกิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้เกิดความสามัคคีและความปรองดองในยามที่บ้านเมืองมีวิกฤต การที่คนไทยไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศ ล้วนแต่สวดคาถาหลวงปู่ทวด และอธิษฐานจิตเพื่อชาติ ย่อมแสดงถึงพลังแห่งความสามัคคีที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นเกราะป้องกันชาติที่สำคัญที่สุด
นอกจากการสวดคาถาแล้ว วัตถุมงคลหลวงปู่ทวด ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง รูปหล่อ หรือเหรียญ ก็เป็นสิ่งที่โบราณเชื่อว่ามีพุทธคุณคุ้มครอง ในช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งกับกัมพูชา หรือในยามที่ต้องเผชิญกับภัยอันตราย ผู้คนมักจะแสวงหาวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดมาไว้บูชาติดตัว เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเพื่อความสบายใจว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้รอดพ้นจากภยันตรายต่างๆ ได้ แม้จะเป็นเพียงวัตถุ แต่พลังแห่งศรัทธาที่คนมีต่อท่าน ได้แปรเปลี่ยนให้วัตถุเหล่านั้น กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจอย่างมหาศาล
ในยามที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ความขัดแย้งชายแดน อย่างที่เคยเกิดขึ้นกับกัมพูชา ขวัญกำลังใจของเหล่าทหารหาญที่ต้องออกรบ ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวด โบราณเชื่อว่า การมอบวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด หรือการให้ทหารได้สวดคาถาหลวงปู่ทวดก่อนออกศึก จะช่วยเสริมขวัญและกำลังใจให้กับพวกเขาได้อย่างมหาศาล ความเชื่อมั่นในพุทธคุณของหลวงปู่ทวด จะช่วยให้ทหารมีความกล้าหาญ ลดความหวาดกลัว และรู้สึกเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำให้พวกเขามีสมาธิในการปฏิบัติหน้าที่ และสามารถรับมือกับสถานการณ์คับขันได้ดีขึ้น
พลังแห่งศรัทธาจึงเป็นเกราะป้องกันทางใจที่สำคัญที่สุด
คาถาหลวงปู่ทวด และความศรัทธาในพุทธคุณของท่านนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่เป็นพลังที่สามารถเชื่อมโยง และเกื้อหนุนประเทศชาติได้ในยามคับขัน โบราณว่าไว้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ในด้านการคุ้มครอง แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์สงคราม หรือความขัดแย้ง เหนือสิ่งอื่นใด คือการที่ความศรัทธาในหลวงปู่ทวด ได้รวมใจคนไทยให้เป็นหนึ่ง สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ และเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนทั้งชาติ ขอให้พุทธคุณแห่งหลวงปู่ทวด และพลังแห่งความสามัคคีของคนไทย จงคุ้มครองประเทศชาติของเราให้พ้นจากภยันตรายทั้งปวง และนำพาความสงบสุขมาสู่แผ่นดินไทยตลอดไป ถ้าคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนที่คุณรัก เพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิต สวัสดีค่ะ